สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะดูตามชาร์ตนะคะชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดสิบสี่พฤษภาคม ถึงสิบสามมิถุนายนอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายปักษ์ กลุ่มเนื้อหาแต่วันที่หนึ่งมิยอถึงสิบห้ามิยอสองห้าหกสามค่ะ ค่ะอาจารย์ได้ตั้งจิตอธิษฐานเปิดดวงชาวราศีพฤษภภาพรวมไว้แล้วนะคะค่ะเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่า มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างในสิบห้าวัน ที่เราตั้ง ระยะเวลาไว้นะคะณตอนนี้ถึงอนาคตอันจะเกิดขึ้นนะคะอาจารย์มองไพ่ของ ชาวพฤษภเนี่ยค่อนข้างจะ มีปัญหาอยู่พอสมควรเลยนะคะขอพูดประเด็นเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะว่า center center ของชาวพฤษภเป็นไพ่ห้าถ้วย ไพ่ห้าถ้วยเป็นลักษณะการยืนมองถ้วยที่มันล้มอยู่อะนะคะแล้วยังขยายด้วยไพ่ห้าเหรียญด้วยเนี่ยมีความรู้สึกเสียดาย นะที่เดิมที่ทำงานเก่า เออนะคะอาจารย์มองเลยนะพฤษภบางท่านเนี่ยอาจจะโดนปลดออกจากงานได้ด้วยเหมือนกันนะถูกเลิกจ้างอะไรประมาณนี้นะคะแต่อาจารย์ก็ไม่อยากให้ต้องมาแบบเครียด เกินจน หมดอะไรตายอยากในชีวิตอะไรแบบนี้นะคะอ่าเก้าดาบกับห้าเหรียญนะคะจริงๆแล้วนะถ้าเราสู้เราไฟเห็นไหมคะหมายเลขเจ็ดแปลว่าการต่อสู้นะคะไม่ว่าจะเจ็ดชาริออตหรือเจ็ดไม้เท้าชาวพฤษภเนี่ย เป็นราศีวัวนะคะมีความอดทนเป็นเลิศมีความซื่อสัตย์มีความ มุ่งมั่นอาจารย์มองว่าในปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะผ่านได้ไหมผ่านได้นะคะอันนี้เป็นดวงภาพรวมนะคะบางคนก็อาจจะไม่ได้กระทบแต่สำหรับใครที่เจอเหตุการณ์นี้อยู่ อาจารย์จะบอกว่าให้ลุกขึ้นมาสู้ฝ่าฟันกับปัญหานะคะ ชาริออตเนี่ยเป็นรูปเทพเอเลสที่เข้าไปสู้รบกลับมาชนะนะคะเพราะฉะนั้นแค่เราสู้แค่เราไม่ยอมแพ้กับโชคชะตานะคะไพ่เจ็ดไม้ โอกาสดีๆจะเกิดขึ้นเห็นไหมคะไพ่สองถ้วยไพ่สองถ้วยแปลว่าจะมีคนยื่น ความรักและความเมตตาความช่วยเหลือให้ ถ้าคุณไปสมัครงานหางานทำนะคะจะมีคนยื่นโอกาสดีๆให้พบลาภกัมมะเห็นไหมคะ ลาภกัมมะเป็นแปดไม้เท้ากับเจ็ดถ้วยกับไพ่ตำแหน่งปัญหาอ่าเป็นสี่ถ้วยเห็นไหมคะมีคนยื่นโอกาสให้แต่ไพ่นี้อาจจะแฝงในแง่บางครั้งงานที่เขายื่นให้เรามันอาจจะไม่ตรงตรงใจเราสักทีเดียวหรือมันอาจจะไม่ได้ เอ่อเขาเรียกว่า ตามสิ่งที่เราต้องการเป๊ะๆอ่ะมันไม่ใช่ แค่ไพ่จะบอกว่ามีอะไรให้รับไปก่อน อย่าเพิกเฉย อย่านิ่งเฉยแบบนี้ ให้รับไปก่อน อีกหน่อยนะคะทำไป เขาจะเห็นความมุ่งมั่นนะเจ็ดไม้สามถ้วย ไพ่เฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะมารัก เอ็นดูเมตตา ในสิ่งที่เรามีความมุ่งมั่นพยายามนั่นเอง เพราะนั้นไพ่ก็จะบอกชาวพฤษภว่าสู้ๆนะอ่าสู้แล้วจะสำเร็จไม่ใช่สู้แล้วไม่มีความหวังนะคะ สู้แล้วมีความหวังเสมอนะคะ นี่ก็คือในเรื่องงานสำหรับใครที่โดนประเด็นนี้อยู่นะคะอาจารย์มองนะอ่าเพราะว่าไพ่สื่อแนวแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นใครที่ค้าขายออนไลน์ทำธุรกิจส่วนตัวอะไรอยู่ที่มีผลกระทบในช่วงที่ที่ผ่านๆมานะคะว่ามันย่ำแย่เนาะไอ้ห้าถ้วยห้าเหรียญเนี่ยขาดสภาพคล่องทางการเงินเงินหมุนลำบากเครียดหนักนะคะแต่อาจารย์มองว่ามันกำลังจะคลี่คลายนะให้อดทนให้สู้ต่อไปนะคะแล้วดวงคุณจะดีขึ้นอย่างน้อยอาจารย์มองว่าคุณยังมีความสามารถแน่นอนอในการที่จะยังมีคนรัก คนรักและเมตตาอยู่อย่าเพิ่งคิดว่าเราโดดเดี่ยวอ่าอ่าหันหน้าเข้าหาใครใครเขาก็ไม่ช่วยไม่ใช่หรอกค่ะนะคะเราต้องคิดบวกๆให้มีพลังบวกเข้ามาในชีวิตน่ะสิ่งดีๆมันก็จะเหมือนกับวิ่งเข้ามาหาเราโอกาสเข้ามาหาเราแต่เราอย่าอยู่เฉยๆนะมันคือเราต้องออกไปหาโอกาสด้วยแล้วก็จะมีคนหยิบยื่นให้อ่านะคะหรือถ้าเป็นธุรกิจนะที่มันซบเซาอยู่ใครที่ทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่มันจะกำลังกระเตื้องขึ้นแล้ว ค่อยเป็นค่อยไปนะคะไม่ใช่ว่าขึ้นแบบ คืนทุนทั้งหมดก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะให้ค่อยเป็นค่อยไปอย่างน้อย มันก็จะคืนทุนและมีกำไรเกิดขึ้นในอนาคตอันจะเกิดขึ้นได้เพราะตำแหน่งเนี่ยนะคะตำแหน่งที่สองกับตำแหน่งที่ หกกับที่สามมันจะเป็นเกณฑ์ที่เกิดขึ้นภายใน สองเดือนสามเดือนข้างหน้าได้ด้วยนะคะอาจารย์ถึงมองว่า ตอนนี้มันอาจจะดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่อาจารย์มองเห็นระยะยาวว่ามันจะดีขึ้นมากกว่านี้ให้พฤษภอดทนนะคะทั้งงานและเงินน่ะถึงแม้ตอนนี้คุณจะลำบากแต่ไม่ถึงขั้นว่า คุณไม่มีทางออกสักทีเดียวถึงแม้มันจะดูว่ามืด ถึงแม้ว่ามันจะดูเบิดแบบ ท้อท้อถอยท้อแท้จริงแต่ไม่อยากให้ เอ่อเขาเรียกว่า ไม่อยากให้ท้อจน จนไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรอ่ะ อ่านะคะก็ต้องก็ต้องแบบคิดถึงตัวเองคิดถึงพ่อแม่อะไรคิดถึงคนรอบข้างแล้วเราจะมีพลังขึ้นมานะคะ โอเคต่อไปนะคะในเรื่องของความรักนะคะอาจารย์มองตำแหน่งความรักก็เสียอีกนั่นแหละค่ะก็คือไพ่ห้าเหรียญกับห้าถ้วย อาจจะไม่ได้ดั่งใจอยู่นะคะอาจจะ อยู่ๆเขาก็บล็อกเราไม่พูดไม่คุยกับเราหายไปไหนก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้ นะคะอาจารย์มองดูมันเป็นเรื่องของรักซ้อนนะพฤษภบางท่านอาจจะไปเจอกับคนที่เขามีพันธะอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้จบกับพันธะเดิมเขานะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องทำใจนะคะว่า เรายังไม่ได้เป็นตัวจริงยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้แต่ถ้าพฤษภกรณีที่เป็นคนที่มาก่อนนี่จะเป็นผลดีนะถ้าจากดวงเพราะอาจารย์มองยังไงเขาก็กลับไปหาครอบครัวถ้าภาพรวมหาคนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นคนเข้ามาทีหลังอาจจะลำบากหน่อยถ้าพฤษภเข้ามาทีหลังแต่ถ้าพฤษภเป็นคนที่เข้ามาก่อนครองรักกันมานาน แม้ว่าเขาจะทำผิดกับคุณอ่าไปบ้างนะคะแต่แล้วเขาจะสำนึกผิดยืนคอตกสำนึกผิดอ่ากลับมาง้อขอคืนดีอยู่ที่พฤษภนั่นแหละจะให้โอกาสหรือเปล่าเพราะไพ่ราชินีดาบขึ้นมามันแปลว่าเนี่ยต่อให้ง้อฉันก็จะเล่นตัวแหละฉันไม่ได้ว่าจะคืนดีง่ายอ่ะนะคะอ่าประมาณนั่งหันหลังให้อะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะในความรักก็จะออกแนวๆแบบนี้ได้ นะคะสำหรับชาวพฤษภใครที่มีปัญหาอยู่เนาะก็ใจเย็นนะคะ ค่อยๆพูดค่อยๆใช้เหตุและผลคุยกัน ทางมันมีปัญหาก็จริงแต่มันต้องสามารถที่แก้ปัญหาได้นะคะในเรื่องของความรักเนาะในด้านสุขภาพนะให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุไว้ด้วย นะคะ ขับรถเนี่ยต้องระมัดระวัง อย่าขับรถเร็วอย่าซิ่งนะคะอันนี้ต้องระวังแก้ดวงบริจาคโลงศพบริจาคเลือดได้นะคะก็จะช่วยได้ในเรื่องของอุบัติเหตุหรือแม้ก็สุขภาพที่เป็นปัญหาเรื้อรังก็ต้องหาหมอตามหมอนัดกินยาตามที่หมอสั่งอะไรประมาณนี้คุณยังสามารถจะดีขึ้นนะคะ ที่อาจารย์มองดีขึ้นอาจารย์มองตำแหน่งสามใบนี้นะคะอ่ามันยังเป็นตัวช่วย ในในที่มันในดี ในเสียก็ยังมีดีอยู่นั่นแหละค่ะต้องดูว่า อ่าดวงเนี่ยมันมีช่องทางที่เปิดให้เราได้ไหมนะคะอาจารย์มองว่ามีนะคะคุณยังผ่านเกณฑ์ผ่านปัญหาที่มีอยู่ได้อ่าอย่าท้อถอยจนจนแบบไม่ลุกขึ้นมาสู้นั่นแหละค่ะที่พูดไป นะคะอ่าอันนี้ก็คือตำแหน่งของสุขภาพเนาะตำแหน่งโชคลาภดูที่กรรมกรรมอ่าลาภะเนี่ยมันขยายด้วยภพกรรมะเป็น แปดไม้โชคลาภอาจารย์มองอย่างนี้แปลว่าไม่ว่าจะลาภจากการงานบางคนว่างงานก็จะได้งานทำหรือถ้าลาภลอยเสี่ยงดวงก็จะได้จากความฝัน นะคะมีเกณฑ์ได้ได้ลอตเตอรี่จากความฝันหรือผู้ใหญ่ให้โชคผู้ใหญ่อาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้อายุคุณแม่ก็ได้นะคะเนี่ยตำแหน่งเนี้ยก็โดดเด่นอยู่นะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะถ้าเลข อยู่ในนี้เลขอะไรที่เด่นนะคะ อ่าก็จะมีเลข แปดเจ็ดเด่นอยู่ตำแหน่ง ลาภะ ขยายด้วยกัมมะนะคะ แปดเจ็ดอ่ะเรามาดูไพ่โชคลาภนะคะ ไพ่โชคลาภจากไพ่ออราเคิลสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ข้ามได้นะคะ เลขเสี่ยงโชคสำหรับชาวพฤษภได้เลขอะไรนะคะ ได้สองแปดค่ะ ก็ได้สามหนึ่งนะคะ สองแปดสามหนึ่งเป็นเลขเสี่ยงโชคจากไพ่ออราเคิลแต่ถ้าจากดวงของคุณก็จะมีอ่า แปดเจ็ดตามที่อาจารย์พูดไปนะคะ โอเค ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ อย่าลืมขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดซับสไครบ์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ